กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนใหม่คือคุณทอมเพื่อนผมเองทุกคน เห็นไหมดู ไฟศาลพระภูมิ <laughs> ไม่ใช่อะมาทุกคนวันนี้ผมจะพามาหา เบ็ด Rod of the depths นะทุกคน ซึ่งผมยังไม่มีเลยใน ID รองนะทุกคน ผมจะพามาหากันวันนี้ ก่อนที่เราจะไปหากันนะทุกคน ผมมีค่าเข้านะ อย่าลืมกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ค่าเข้า ถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยทุกคน ไป โอเคนะทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมในการจะไปหาเบ็ด 750,000เบ็ด Rod of the depths นะทุกคน ก็คือนี่เลยฮะ ทุกคน อุปกรณ์ดำน้ำ จะซื้อที่ก่อนเริ่มต้นอันนี้ก็ได้นะทุกคน แต่มันจะ 3,000 บาท หรือจะซื้อแบบผมก็ได้ทุกคน 15,000 มันจะอยู่ได้นานกว่า เพราะว่ามันต้องดำน้ำ ขี้ปลาตัวนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ทุกคน แล้วก็โทเทม ไว้หาน้ำวนนะทุกคน เพราะว่าตอนเช้ามันมองยากนะทุกคน เพราะว่าต้องมองหาแสงอะ่ะ เราพอน้ำวนมันเกิดเราก็จะปรับให้เป็นตอนกลางคืนนะทุกคน มาส่วนนี้อีเวนต์ใหม่ไหมยังไม่ได้บอกทุกคนเลย ก็จะบอกว่า หลายๆคลิปที่พวกเองไปดูมาที่เขาบอกว่าวิธีหาเบ็ดใหม่เบ็ดใหม่เบ็ดใหม่เนี่ยข้าจะบอกว่าเบ็ดใหม่เนี่ย นะ มันไม่ต้องหาเว้ย มัน login ได้เบ็ดใหม่อะทุกคน นี่ข้าได้ไปแล้วอันนึง และนี่เนี่ยอีก7หรือ8วันที่7หรือวันที่8เนี่ย มันก็ได้อีกทุกคน ถ้าพวกมึงไปเจอแบบว่าพาหาเบ็ดใหม่เนี่ย คือพวกมึงโดนต้มแล้ว <laughs> เบ็ดใหม่มันไม่ต้องหา มึงจำคำกูไว้ นะ ขออภัยในคำหยาบ มันสามารถ login ได้ มึงเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าบื้อ โอเค นี่หน้าตาเบ็ดใหม่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันวันหลัง ระหว่างนี้ฮะ รอน้ำวนเกิดทุกคน เดี๋ยวเรารอน้ำวนเกิดก่อน โอเค เดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้แหละ ก็ที่เห็นหน้าตาอย่างนี้นะ เป็น ID รองผมเองทุกคน ไม่ต้องตกใจ ID หลักเดี๋ยวเราไว้รออัปเดตหน้าแล้วกันทุกคน อัปเดตนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรว้าวนะ ตอนนี้ผมกำลังปั้น ID รองพกเงิน ตอนนี้พกเงินมา 990,000 นะทุกคน โอเคไหม เดี๋ยวเรารอน้ำวนเกิดกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่น้ำวนเกิดเลยแล้วกันทุกคน โอเคทุกคนมา น้ำวนได้เกิดแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมปรับเป็นตอนกลางคืนก่อน โอเค มันจะได้หาน้ำวนง่ายๆ ไป ผม standby เรือรอไว้ละ แม่ตัวผมมีหางฉลามด้วยอ๋อโคตรฟุ้งฟิ้งเอ้ย <laughs> เรือก็ขึ้นยากเหลือเกิน เนี่ย เริ่มต้นจากกอใหม่เนี่ยจะหาน้ำวนง่ายสุดนะทุกคน เราก็ขับไปเลยทุกคนเนี่ย ตรงไปเลย เลี้ยวหน่อย เลี้ยวมั่วๆซั่วๆเดี๋ยวก็เจอทุกคน เพราะว่าผม ก็ หาวิธีนี้เหมือนกัน <laughs> มั่วๆซั่วๆเดี๋ยวก็เจอ วิธีมองน้ำวนนะทุกคน มันจะเป็นขีด เป็นขีดลงมานะทุกคน โอเค เราขับช้าๆนะ ขับประมาณแถวนี้แหละทุกคน ถ้าเราเจอเกาะเราก็เลี้ยวให้มันออกจากเกาะนะทุกคน วน มันจะต้องอยู่สักที่หนึ่ง เฮ้ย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  โอเคทุกคนมาผมเข้าเซิร์ฟมาใหม่แล้วโอ้โห ผม save จุดเกิดไว้ก่อนโบราณนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นผมเอามาฟาร์มเบ็ดออโรราฟาร์มเงิน ไปเราไปหาน้ำวนกันต่อดีกว่าทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนเจอเลยโอ้โหยังเซ็งเลยเรือล่มเฉย เอ้ยตอนแรกผมหามันไม่ยากขนาดนี้นะทุกคนใครมีเทคนิคหาแบบน้ำวนแบบง่ายๆนะ บอกผมทีเถอะนะเป็นครูให้ผมหน่อยเป็นครูบาอาจารย์ให้ผมหน่อยโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราตัดกันตอนไปเจอน้ำวนเลยดีกว่า ไป let's go โอเคทุกคนในระหว่างทางผมก็ได้กลับมาเกาะเริ่มต้นเจอพ่อค้านะทุกคนก็ได้มีเบ็ด mythic มาวางขายนะทุกคนราคา 101,000 ก็ซื้อไปเลยทุกคนนี่ ซื้อไว้ให้ดีลองไว้ฟาร์มเงินทุกคนเบ็ดไหนวะ นี่เจ้าเบ็ดนี้ทุกคน ทำให้ปลาติด สถานะ mythic 30% นะทุกคน ปลาจะขายได้แพงขึ้น4เท่า โอเคซื้อเก็บไว้ทุกคน ตอนนี้เหลือ 880,000 แล้วไปทุกคน เราไปกันต่อ <laughs> น้ำวนแปลกๆมันได้เกิดขึ้นอีกแล้วทุกคนเห็นไหม <laughs> อันนี้รอบที่3แล้วนะผมวนกลับมาเกาะเดิมเดี๋ยวมารอเนี่ย ไปทุกคนไปกันต่อ <laughs> เฮ้ย หายากเกิน โอ้โห จะหายากอะไรขนาดนี้พี่ <laughs> เห็นหน้านี้ไหมฮะ คืออัปเดตของ map fisch ฮะทุกคนในระหว่างที่ผมกำลังหาน้ำวน โอ้โหเกมอัปเดตอะไรตอนนี้วะเนี่ย รอกันยาวๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเซิร์ฟอัปเดตเสร็จแล้วกันทุกคนไป โอเคคุณผู้ชม <laughs> เราก็มาเจอน้ำวนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหวนหาอยู่นาน แล้วก็ไอเซิร์ฟตอนแรกผมหาไม่เจอใช่ไหมแล้วผมไปเซิร์ฟธรรมดาให้คนอื่นช่วยรู้ไหมผมโดนอะไร แม่ง พาผมไปทิ้งทุกคนแม่งพาผมไปทิ้งสุด map โอ้โหทำกันได้ลงคอ จะร้องไห้ โอเคมาทุกคน ก็ถ้าเราเข้ามาแล้วซื้ออันนี้ไว้ก็ดีทุกคน หอย โอเคแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นวันออโรราใช่ไหมทุกคนนี่ มันจะมีเบ็ดออโรรามาวางขายตรงนี้ราคา 90,000 นะทุกคนก็อย่าลืม ไปซื้อกันด้วยฟาร์มเงินดีทุกคน
Nope.
โอ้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  โอ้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  <laughs> ตัวหลุด โอเคทุกคน ถ้าเราจะเปิดประตูใช่ไหมผม แนะนำนะทุกคนก็เนี่ยฟาร์มคำว่าวงเวียนเนี่ยตรงนี้ให้ครบ 100% นะทุกคนแล้วก็เอากุญแจเนี่ยมาคุยกับ NPC ตรงนี้นะทุกคน นี่ตัวนี้ตอนแรกผมเจอแล้วนะคือผมเข้ามาอะไรแล้วเหลืออย่างเดียวทุกคนเหลือใส่หิน นี่แล้วก็ กุ้งตัวเนี้ยทุกคนต้องใช้กรงนะใช้กรงในการดักข้างล่างแล้วก็ไอโซเนตเนี่ยทุกคน ต้องมันตกได้เฉพาะบนน้ำวนเท่านั้นนะทุกคนก็คือก่อนเราจะเข้ามาเนี่ยทุกคนแล้วก็ปลาที่เหลือเนี่ยทุกคนตกตรงนี้เลยเนี่ยตกตรงหินตรงนี้เลยได้เลยแล้วก็วางกรงจับกุ้งนะทุกคนกรงคืออันไหนกรงก็คืออันนี้ นี่คนกรงปูนี่ซื้ออันนี้มาแล้วก็วางแถวนี้เลยก็จะได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งนะทุกคน มาเราไปกันต่อเลยทุกคนวันนี้เราต้องได้ <laughs> Rod of the depths โอเคทุกคนเดินตามมาเลย ตรงนี้เราต้องเดินมา ระวังตกด้วย ตกได้รอบละ ID เก่าเนี่ย โดดไป ผ่านแล้วทุกคน แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะทุกคน ก็คือถ้าเราจะมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือชุดดำน้ำฮะทุกคน ชุดดำน้ำเนี่ยสำคัญมากเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดำน้ำหาอีกเพราะผมก็จำทางไม่ได้โอเคเราใส่เลย แล้วก็หินทุกคนหินสีแดงแล้วก็ หินสีฟ้านะทุกคนหินตัวนี้ นี่ฮะหินอพิซลแล้วก็หินแฮกนะทุกคนมันน่าจะชื่อแฮกเนี่ย เราต้องไปวางเพื่อเปิดประตูนะทุกคนมาเดินตามผมมาเลย โอเคนี่ทุกคนพอเราเข้ามาในนี้ตรงนี้สามารถมาฟาร์มได้นะทุกคนเดี๋ยวผมบอกจุดฟาร์มตรงไหน นี่ฮะทุกคนถ้าทุกคนอยากฟาร์มนะทุกคนถ้าใครเปิดกุญแจได้แล้วนะ ทุกคนก็นี่เลยตรงนี้เลยฟาร์มตรงสะพานเลยทุกคน แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ตรงนั้นนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย แต่เราเปิดเรดาร์ไว้นะทุกคนอีเวนต์มันจะมา นานๆทีมา โอ้พี่เจอแล้ว พี่เจอแล้วน้องชาย thank you มาก <laughs> พี่เจอแล้ว พี่ขับมาเจอพอดีนี่ อ๋อ เนี่ยทุกคน ถ้าสมมติว่าเนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมประตูตรงนี้มันยังไม่เปิดเนี่ยทุกคน เราหยิบหินสีแดงขึ้นมา นี่ทุกคน เราขึ้นน้ำตกตรงนี้ไปเลย เราว่ายขึ้นไปเลย โอเค ปึ๊บ เห็นทุกคนเห็นตรงนี้ไหมโอเค นี่มาตรงนี้ ตรงชั้นนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย นี่ตามผมมา นี่ตรงนี้จะเป็นแท่นวางหินสีแดงนะทุกคน วางไปเลย โอเค เราเหลือหินสีฟ้า หินสีฟ้าก็ใกล้ๆกับประตูเลยทุกคนนะตรงนั้นเลย นี่ ตรงนี้ โอเค เราจะได้เปิดประตูสักที <laughs> มา เป็ดกันยังนะทุกคน ไป ตึบ ตรงนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นเขาวงกตนะทุกคน คือผมก็บอกทางไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นผมก็สุ่ม รหัส ID หลักก็สุ่มมาซื้อเอาเหมือนกัน แต่ผมแนะนำให้ทุกคนนะ ตอนดำน้ำเนี่ยทุกคนมองบนไว้ หาประมาณ หาช่องว่างๆนะทุกคนเนี่ย พยายามหาช่องว่างข้างบนเนี่ย มองเพดานไว้เลย คือถ้ามันมีทางให้ขึ้นไปก็ แสดงว่าคุณไปถูกทางแล้วนะ ซึ่งผมก็ <laughs> บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคน พยายามหานะ แต่ก็ถ้าสมมติว่าเราตายใช่ไหมทุกคนไม่ต้องห่วง เราตายเราก็จะกลับ ไปเกิดตรงจุดพ่อค้านะทุกคน ก็คือเรามาดำน้ำได้เรื่อยๆเลย คือหาทางได้เรื่อยๆเลย โอเคไปเราหากันต่อทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ว่ายมาจนเจอแล้วนะทุกคน ทางที่ไม่ใช่ทางเดิม โอ้โหว่าจะเจอทุกคน นี่เบ็ด 750,000ของเราอยู่นี่นะทุกคน โอ้โหกว่าจะเจอ มันช่างมีออร่าเหลือเกินนะคุณผู้ชม นี่ฮะ เงินเราก็เกือบหมดนะตายไปหลายรอบอยู่นะ <laughs> ไปซื้อเลยทุกคน นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ถือโชว์สักหน่อย ถือโชว์สักหน่อยทุกคน นี่ โอ้โห วิญญาณอย่างเท่ฮะ เท่ไหมทุกคน นี่ โอ้โห เบ็ด ไทเดนโรด ไทเดนลอส ลอส เฮ้ย ไม่ใช่ไทเดนลอส Rod of the depths อ๋อ มาดูท่าโยนกันดีกว่าทุกคนมา โอ้โห เท่จริงฮะ ดูเบ็ดแบบใกล้ๆ สวยจริงคุณผู้ชม ไปทุกคน สำหรับวันนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ ก็ยินดีด้วยทุกคน ใครที่กำลังหาเบ็ดนี้นะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าต่อไปจะลงคลิปอะไร สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ